สวัสดีครับนักเรียนและผู้ปกครองชั้นป .2 กลับมาสู่ภาษาอังกฤษโดยอาจารย์พิสิทธิ์อีกครั้ง ในคาบนี้เราจะทำบทที่ 5 ครั้งสุดท้ายเนาะนั่นก็คือการสอบเก็บคะแนนปลายภาคครับ เราจะมีสอบด้วยกัน คาบนี้จะมีงานทั้งหมด 3 อย่าง 1. สอบฟัง 2. ทำแบบฝึกหัดท้ายบท และ 3. ทำแบบทดสอบท้ายบท เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ในคลิปที่1เนี่ยหน้าที่ 104 นะครับผมในตรงนี้ เราครูจะทำการเปิดเทปให้นักเรียนฟัง นักเรียนฟังว่าภาพแต่ละภาพเนี่ยมีทั้งหมด 6 ข้อ เขาพูดว่าอะไร เขาจะบอกสีต่างๆของแต่ละภาพ ให้นักเรียนระบายสีภาพเนี้ยตามสีที่นักเรียนได้ยิน โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลย ป 2 โอเค
Track 24.
A. Listen and color the pictures.
Number 1. Color the cat pink. Number 2. Color the ruler yellow. Number 3. Color the chair green.
Number 4.
What color is the bag? It's red.
Number 5. What color is the balloon? It's blue.
Number 6. What color is the pencil? It's orange.
โอเคเนาะ ใครฟังไม่ทัน ให้กลับไปฟังใหม่อีกทีนะครับผมแล้วก็ตอบคำถามนักเรียนสามารถย้อนคลิปกลับไปฟังเรื่อยๆเนาะเพื่อให้ได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับผม หลังจากนั้นก็ทำระบายสีลงไปตามสีที่ได้ยิน โอเค เมื่อทำหน้า 104 เสร็จเรามาทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับผม แบบฝึกหัดท้ายบทจะอยู่ตั้งแต่หน้าที่ 105 นะครับ 105 หาคำศัพท์ที่เป็นสีต่างๆนะครับผมหาคำศัพท์ตรงนี้เขียนเส้นแล้วก็เอาคำศัพท์ตรงนี้มาใส่ลงในช่องว่างข้างล่างเนาะ106 ทำยังไง ให้นักเรียนเขียนชื่อสิ่งของในชั้นเรียนลงในช่องว่าง สิ่งของในชั้นเรียนเราเคยเรียนกันมาแล้วในบทก่อน แต่ละส่วนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนักเรียนไปหามาแล้วใส่ลงไป จากนั้นระบายสีให้สวยงามสิ่งของในชั้นเรียนมันอยู่ในบทที่เท่าไหร่นักเรียนย้อนกลับไปดู 107 เหมือนกันเลือกสีที่ตัวเองชอบมา 3 สี เขียนชื่อสีลงในช่องว่างตามความชอบ จากนั้นวาดภาพสัตว์หรืออะไรนะครับผมลงไปแล้วระบายสีตามสีนั้นหน้า 107 108 ง่ายๆ เห็นไหมเขียนไปข้างบนเขียนตามคำตรงนี้ไปฝึกเขียนคำจากนั้นมาดูซิว่าม้าเนี่ยมันมีกี่สี แต่ละสีเนี่ยมันขึ้นต้นด้วยตัว W ตัว B ตัว B ไปหามาว่า 3 สีที่เหลือเนี่ยคือสีอะไรนะครับ ผมใช้ Dictionary หรือว่าใช้อินเทอร์เน็ตหาให้เจอ สรุปงานที่ 2ทำหน้า 105 ถึง 108 นะครับ ผมนักเรียนไปทำเป็นแบบฝึกหัดมา จากนั้นสุดท้ายหน้า 109 และหน้า 110 นะครับผมเราจะทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันเนาะอ่านใช้ความรู้ที่มีจากบทนี้แล้วก็ทำลงไป โอเคสำหรับคาบนี้มีเท่านี้นะครับผมคาบหน้าเราจะขึ้นบทที่ 6 กัน ในครั้งนี้ใครไม่เข้าใจอะไรถามได้ในไลน์กลุ่ม พอทำงานเสร็จส่งได้ตามปกติ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ